มาสามซีซั่นแล้วครับ
มาสามซีซั่นแล้วค่ะ
มาสามซีซั่นแล้วค่ะ
สามซีซั่นแล้วค่ะ
มาสามซีซั่นแล้วค่ะ
มาสองซีซั่นครับ
ชอบช่วงซีซั่นหนึ่งครับผมเพราะว่ามันรู้สึกแปลกใหม่ดีครับผม
ชอบเอ่อช่วงที่ซีซั่นที่สองค่ะ เพราะว่ามีไปแคมป์ด้วยสนุกมากค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ไปค่ะ เพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าสนุกมาก
ชอบช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่าทุกคนมันดูเข้ารูปเข้ารอยแล้วตอนนี้ ใช่ค่ะ ช่วงซีซั่นสาม
หนูชอบช่วงทำกิจกรรมของแต่ละซีซั่นนะคะ
ชอบช่วงซีซั่นที่สองค่ะ เป็นช่วงกีฬาสี
ช่วงกีฬาสีครับ
มีคลาสกราฟิกครับผม แล้วก็คลาสภาษาจีน แล้วก็ทำอาหารครับ
เคยลงเรียนร้องเพลงแล้วก็คลาสเต้นค่ะ
มีคลาสดนตรีแล้วก็คลาสเต้นค่ะ
โหหนูลงเยอะมากเลยค่ะ มีทำขนม มีดนตรีอะค่ะ
คลาสเต้นกับคลาสวาดรูปค่ะ
โรงเรียนคลาสมีเดียแล้วแล้วก็เรื่องกล้องครับ
สนุกครับผม อยากให้ทุกคนมาเยอะๆมาก เป็นกิจกรรมที่สนุก อยากให้ทุกคนมาครับ ต้องมาเปิดประสบการณ์ดู สนุกมาก
สนุกมากค่ะแบบว่าคุณครูอาจารย์ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆแบบ friendly มากๆทำให้สนิทกันไวมากๆ
ก็คือหนูรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่แบบดีมากจริงๆ ทั้งแบบทั้งความรู้สึกแล้วก็ทั้งเอ่อทั้งว่าเราได้ประโยชน์จากเขาใช่ไหมคะเราได้แบบว่าได้เต้นได้แสดงออกหนูมีเพื่อนเยอะขึ้นเยอะมากในทีเนี้ยค่ะ ทั้งแบบพี่น้องทุกคนดีมากจริงๆค่ะ
ก็หนูหนูชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันได้เอ่อทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ด้วย แล้วก็ได้ลองทำขนมใหม่ แล้วก็ได้ลองเรียนดนตรีด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าเราชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้าง แล้วก็มันมีกิจกรรมพวกวาเลนไทน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบมากเพราะว่ามันได้ร่วมกิจกรรมกับคนเยอะ ๆ ค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ได้มีความสัมพันธ์พูดคุยกับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ มากขึ้น แล้วก็เข้าสังคมมากขึ้น ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ก็รู้สึกสนุกครับ มันสนุกมากๆ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้รู้ความรู้เกี่ยวกับพวกมีเดียเรื่องกล้อง การถ่ายภาพ มุมภาพครับ